คัมภีร์พุทธวงศ์เนี่ยนะ ต่อจากครั้งที่แล้ว เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยนะผู้สูงสุดในนรชนอันหมู่พรหมเนี่ยทำอัญชลีทูลวอนขอคือขอร้องอาราธนานิมนต์ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแสดงธรรม พระองค์ก็เกิดพระมหากรุณาขึ้น โดยเพียงทำโอกาสในสัตว์ทั้งหลาย คือเมื่อจบหรือเสร็จสิ้นคำอาราธนาของพรหมเนี่ยนะ พระองค์ก็มีพระมหากรุณาเกิดขึ้น พระองค์นั้นผู้มีกำลังแห่งพระกรุณาเนี่ยผุดขึ้นในสมัยนั้นน่ะ กรุณาที่เกิดขึ้นนั้นกำหนดประมาณไม่ได้ เป็นพระมหากรุณาที่หาประมาณไม่ได้ เพราะทรงสดับคำวอนขอของท้าวสามบดีพรหมนั้น พระองค์ผู้ทรงมีพระกำลังสิบทรงสำรวจด้วยพระมติอันละเอียดในการ ทรงทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้นั้น ด้วยพระมหากรุณาที่พระองค์มีต่อสัตว์ทั้งหลาย เมื่อฟังคำอาราธนาจากท้าวมหาพรหม ซึ่งใจความโดยสรุปทวนอีกครั้งว่าท้าวมหาพรหมอาราธนาว่า แต่ก่อนในแคว้นมคธเนี่ยนะได้ปรากฏมีธรรมะที่ไม่บริสุทธิ์ซึ่งชนพวกมีมนทินเนี่ยพากันคิดเอาไว้ ขอพระองค์ทรงเปิดประตูอมตะนครเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายจงสดับธรรมะที่พระองค์ผู้ทรงหมดมนทินตรัสรู้ ชนผู้อยู่บนยอดภูเขาศิลาเพิ่งเห็นประชุมชนโดยรอบฉันใด ข้าแต่พระองค์ผู้มีพระปรีชามีพระเนตรคือปัญญาโดยรอบ ขอพระองค์ผู้ปราศจากความโศกโปรดเสด็จขึ้นปราสาทที่สำเร็จด้วยธรรม ซึ่งมีอุปมาฉันนั้น ทรงตรวจดูประชุมชนผู้ระงมด้วยความโศก ถูกชาติชราครอบงำ ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงทำความเพียรทรงพิชิตสงครามผู้นำหมู่สัตว์ผู้หากิเลสมิได้โปรดเสด็จลุกขึ้น จาริกโปรดสัตว์ในโลกขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดทรงแสดงธรรมเถิดผู้รู้ทั่วถึงจักมีอยู่ จากคำอาราธนาของพรหมคำนี้นะถือว่าเป็นเหตุใกล้แห่งมหากรุณาของพระพุทธเจ้า พระองค์ก็มีกรุณาเนี่ยผุดขึ้นโดยกรุณาที่พระองค์เนี่ยสั่งสมมาตลอดสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัปเนี่ยนะกรุณาเหล่านั้นก็ผุดขึ้นเป็นกำลังแห่งกรุณาหาประมาณไม่ได้ มันกรุณาก็กระตุ้นเตือนเนี่ยนะให้น้อมไปเพื่อที่จะช่วยเหลือหมู่สัตว์ทั้งหลาย พันพระองค์ก็เลยพิจารณาว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรารู้การอาราธนาของท้าวสามบดีพรหมและอาศัยความกรุณาในสัตว์ทั้งหลาย จึงได้ตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุที่สำเร็จด้วยอินทรียโปรปริยตญาณและอาสยานุสยญาณ ก็เห็นเหล่าสัตว์ผู้มีกิเลสดุจธุลีในดวงตาน้อยก็มี ผู้มีกิเลสดุจธุลีในดวงตาเนี่ยมากก็มี คือชนผู้ที่มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาชนเหล่าใดสมบูรณ์ด้วยอินทรีย์ห้าชนเหล่านั้นธุลีในดวงตาน้อย ชนเหล่าใดไม่มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาชนเหล่านั้นชื่อว่า ผู้มีธุลีในดวงตามาก สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าก็มีผู้ที่มีอินทรีย์อ่อนก็มีผู้ที่มีอาการดีก็มีผู้ที่มีอาการชั่วก็มี ผู้พอจะสอนให้รู้ได้โดยง่ายก็มี สอนให้รู้ได้โดยยากก็มีมีทั้งพวกสอนง่ายมีทั้งพวกสอนยาก บางพวกมีปกติเห็นโทษและภัยในปรโลกเนี่ยนะบางพวกก็ไม่เห็นบางพวกนี้เห็นโทษในวัฏฏะอย่างแรงกล้า ชนผู้จะตรัสรู้นั้นเปรียบเหมือนในกออุบลกอปทุมหรือกอบุญทริกดอกอุบลดอกปทุมดอกบุญทริกบางดอกเกิดในน้ำเจริญในน้ำอยู่กับน้ำจมอยู่ภายใต้น้ำอันน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้ บางดอกเกิดในน้ำเจริญในน้ำอยู่กับน้ำตั้งอยู่เสมอกับน้ำเรียกว่าบัวปริ่มน้ำเนี่ยนะ บางดอกก็เกิดในน้ำเจริญในน้ำโผล่ขึ้นพ้นน้ำ แล้วก็ตั้งอยู่ น้ำซึมซับเข้าไปไม่ได้ฉันใดขณะที่เราตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุก็ได้เห็นเหล่าสัตว์ฉะนั้นบางพวกก็มีกิเลสดุจธุลีในดวงตาน้อยบางพวกก็มีกิเลสดุจธุลีในดวงตามากบางพวกมีอินทรีย์แก่กล้าบางพวกมีอินทรีย์อ่อนบางพวกมีอาการดีบางพวกมีอาการทรามหรือมีอาการชั่วบางพวกพอจะสอนให้รู้ได้โดยง่ายบางพวกให้ เรียกว่าสอนให้รู้ได้โดยยากบางพวกมีปกติเห็นโทษและภัยในปรโลกนั่นแหละอาศัยกรุณาก็ตรวจดูสรรพสัตว์ทั้งหลาย พันพระธรรมสังคีติกาจารย์คือพระอานนท์เป็นต้นเนี่ยนะผู้เรียบเรียงพระธรรมในคราวสังคายนากล่าวว่า กล่าวถึงเมื่อแสดงความเกิดแห่งพระกรุณาของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยกล่าวเป็นคาถาว่า ความมีพระกรุณาในสรรพสัตว์เกิดแด่พระตถาคตผู้มีวิชาและจรณะพรักพร้อมแล้ว พระองค์ผู้คงที่ผู้ทรงความรุ่งโรจน์ทรงพระกายครั้งสุดท้ายไม่มีบุคคลจะเปรียบปานได้ ซึ่งเป็นคำที่สรรเสริญยกย่องพระพุทธคุณทั้งหลาย อันในพุทธวงศ์เนี่ยนะหน้า40ที่บอกว่า พระองค์เนี่ยนะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ สัมปันนวิชาจรณะสะเนี่ยนะผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะปกติสัมปันนะที่แปลว่าสมบูรณ์สมบูรณ์มาจากคำว่า มีหลายความหมายนะเช่นปริปุณณะสัมปันนะสมังคิสัมปันนะหรือว่ามัทุระสัมปันนะ สัมปันนะในพระไตรปิฎกเนี่ยนะโดยอรรถะใหญ่ๆมีอยู่3อย่างคือ1ปริปุณณะสัมปันนะแปลว่าบริบูรณ์เช่นนาข้าวที่บริบูรณ์ อย่างที่สองก็สมังคีก็คือพรั่งพร้อมเนี่ยนะสมังคีนะก็คือพรั่งพร้อมหรือถึงพร้อมเพราะคำว่าพระองค์ผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะหรือผู้พรั่งพร้อมผู้พรักพร้อมด้วยวิชาและจรณะ พระพุทธเจ้าสมบูรณ์ด้วยวิชาเนี่ยนะพรั่งพร้อมด้วยจรณะหรือพรั่งพร้อมด้วยวิชาและจรณะเนี่ยเป็นอย่างไร คำว่าวิชาเนี่ยนะวิชานั้น มีความหมายว่า เจาะแทงทะลุธรรมที่เป็นข้าศึกหรือที่เรียกว่าทำลายข้าศึก เปรียบเหมือนกับแสงสว่างที่ทำลายความมืดฉะนั้น หรือชื่อว่าวิชาเพราะอัตถาว่า ทำให้รู้เนี่ยนะทำให้รู้หรือชื่อว่าวิชาเพราะอัตถาว่าควรได้ โดยศัพท์นั้นวิชามีวิชาสามก็มีวิชาแปดก็มี อย่างวิชาสามก็มีในพยเพรวสูตรมัชฌิมนิกายมูลปัณณาส อย่าง วิชาแปดก็อยู่ในอภัททสูตร บอกว่าความจริงในอภัททสูตรนั้นท่านทำอภิญญาหกบวกกับวิปัสสนาญาณและมโนมยิทธิ รวมกันเรียกว่าเป็นวิชาแปดเนี่ยนะวิชาแปด ถามว่าอภิญญาหกมีอะไรบ้างก็คืออิทธิวิธีเนี่ยนะแสดงฤทธิ์ได้ทิพโสตะ มีหูทิพปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้เจโตปริยญาณ ก็รู้วาระจิตของสัตว์อื่นทิพจักขุญาณก็คือมีตาทิพย์แล้วก็มีวิปัสสนาญาณมีมโนมยิทธิ มโนมยิทธิคือเนรมิตรูปที่สำเร็จด้วยใจแล้วก็สุดท้ายอาสวัคยญาณเนี่ยนะ ทั้ง6ประการรวมกันเรียกว่าวิชา8เนี่ยนะวิชา8ก็คืออภิญญา6บวกวิปัสสนาญาณแล้วก็บวกมโนมยิทธินั่นแหละ พระองค์นั้นเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาเนี่ยนะโดยเฉพาะวิชาเน้นพิเศษคือวิชา8บอกว่าพระองค์มีอิทธิวิธีคือแสดงฤทธิ์ได้โดยประการต่างๆเช่น อะไรมุดลงไปในแผ่นดินเหมือนมุดลงไปในน้ำก็ได้ นะหรือว่าเดินบนน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้เดินไปในช่องภูเขาเป็นต้นก็ได้ หรือที่เรียกว่าเหาะนะเหาะไปในอากาศเหมือนนกบินไปก็ได้เนรมิตทำคนเดียวให้เป็นหลายคนก็ได้ทำหลายคนให้เป็นคนเดียวก็ได้ทำให้ปรากฏก็ได้ทำให้หายก็ได้เรียกว่าหายตัวก็ได้ปรากฏตัวก็ได้ อันนี้เรียกว่าอิทธิวิธีพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ มีวิชาคือพระองค์นั้นมีฤทธิ์ ทีนี้ต่อไปพระองค์ยังมี ทิพโสตธาตุอันบริสุทธิ์ล่วงโสตธาตุสามัญทั่วไปก็คือฟังแม้แต่เสียงที่อยู่ไกลขนาดไหนก็ได้ ไม่มีอะไรที่จะกำบังเสียงเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นนับตั้งแต่เสียงสัตว์นรกจนถึงเสียงแห่ง พรหมโลกหรือแม้กระทั่งว่าในจักรวาลอันหาที่สุดมิได้พระองค์ประสงค์จะฟังเสียงเหล่าใดพระองค์ก็ได้ยินเสียงเหล่านั้นเนี่ยนะอันนี้ก็คือทิพโสตธาตุ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือพระองค์มีวิปัสสนาญาณเนี่ยนะมีวิปัสสนาญาณก็คือ อนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนาญาณเป็นต้นนั่นเอง พระองค์มีมโนมยิทธิก็คือเนรมิตเรียกว่าเนรมิตรูปอื่นเช่นว่าอย่างพระจูลบันทกเนี่ยนะเนรมิตรูปให้ออกมาเป็นร้อยเป็นพันรูปก็ได้เนี่ยนะ ฉะนั้นพระองค์ก็สามารถทำพระพุทธเนรมิตขึ้นมาได้ อย่างเช่นที่ในเดี๋ยวจะมีข้างหน้าคือถ้าพระองค์เดินพระพุทธเนรมิตจะนั่ง จะยืนจะบรรทมเป็นต้น คือพระองค์เนรมิตพระองค์เอง เนรมิตพระพุทธเนรมิตขึ้นมา อันนี้เรียกว่าสำเร็จด้วยมโนมยิทธิหรือพระองค์นั้นมีปุเพนิวาสานุสติญาณก็คือระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากเนี่ยนะชาติหนึ่งเรียกว่าระลึกได้เป็นนั่นแหละสี่อสงไขยแสนกัปหรือเกินกว่านั้นก็ได้ สุดแท้แต่ตามที่พระองค์ประสงค์จะระลึกเท่าใดก็รู้เท่านั้น แล้วพระองค์มีเจโตปริยญาณเนี่ยนะรู้วาระจิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยอาการ16ว่า สมมติว่าโดยหลักการก็คือจิตมีราคะจิตปราศจากราคะเป็นต้นเรียกว่าจิต16ประเภทในจิต16ประเภทในสรรพสัตว์ในโลกธาตุอันหาประมาณไม่ได้สามารถที่จะสำรวจตรวจตราดูสภาพจิตเหล่านั้นได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ และพระองค์ก็มีตาทิพย์เนี่ยนะมีจักขุมีตาทิพย์เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งว่าผงเล็กนิดเดียวเนี่ยนะพระองค์ก็มองเห็นผงเหล่านั้นจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลขนาดไหนก็เห็นว่างั้นเถอะไม่ต้องพูดถึงว่ารูปแม้กระทั่งรูปพรหมที่ว่าละเอียดพระองค์ก็มองเห็นได้นะก็คือเห็นสามารถเห็นรูปของสัตว์ตั้งแต่ไล่ถึงสัตว์นรกไปจนถึงสัตว์ในระดับพรหมโลกในภพที่มีรูปทั้งหลายคือที่ใดมีสีที่นั่นพระองค์เห็นได้หมดครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์นั่นแหละ ด้วยอำนาจทิพจักขุญาณของพระองค์ สุดท้ายพระองค์มีอาสวัคยญาณก็คือมี มัคคญาณนั่นเองมีมัคคญาณที่แทงตลอดอริยสัจทำอาสวัคไขยทั้งหลายให้สิ้นไปพระองค์นั้นเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยวิชานะวิชานะวิชาทั้ง8ประการวิชา3หรือวิชา8แต่เราทั้งหลายโดยมากคุ้นเคยกับวิชา3คือระลึกชาติได้เห็นสัตว์เกิดสัตว์ตายแล้วก็ทำอาสวะให้สิ้นวิชา3เหล่านั้นถ้าบวกกับอะไรวิปัสสนาญาณบวกมโนมยิทธิบวกหูทิพย์ บวกรู้วาระจิตของสัตว์อื่นบวกอาสวัคยญาณก็เป็นวิชา8นั่นแหละวิชา8นะวิชา3วิชา8มีอยู่ในพระพุทธเจ้าสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่าวิชาหรือปัญญาเหล่านี้ สุดแท้แต่ความประสงค์ประสงค์จะอยู่ด้วยวิชาเหล่าใดก็ วิชาเหล่านั้นก็จะแจ่มแจ้งแก่พระองค์เพราะว่าวิชานี้เปรียบเหมือนกับแสงสว่าง คือพระองค์นี้เป็นผู้ที่สว่างอยู่แล้วนะน้อมไปเห็นสิ่งใดก็เห็นได้น้อมไปรู้สิ่งใดก็รู้ได้พระองค์ประสงค์จะรู้หรือไม่เท่านั้นเอง อันนี้เรียกว่าวิชาต่อไปจรณะเนี่ยนะจรณะนั้น โดยทั่วๆไปแปลว่าความประพฤติใช่ไหมหรือว่าคุณธรรมที่เป็นเหตุให้ประพฤติ บุคคลผู้ประพฤติตามจรณะเหล่านี้แล้วเนี่ยนะ ย่อมไปสู่ทิศอันไม่ตายคือพระนิพพาน จรณะนั้นโดยธรรมดาแล้วจรณะมี15เนี่ยนะ ธรรมะ15เรียกว่าจรณะเป็นธรรมที่เรียกว่าประพฤติ15มีอะไรบ้างศีลสังวรศีลสังวรก็คือความบริสุทธิ์ทางกายความบริสุทธิ์ทางวาจารวมทั้งอาชีพด้วยเรียกว่าศีลสังวร อย่างที่สองอินทรีย์สังวรก็คือความคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายก็เหมือนกับว่าปิดตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้บาปอกุศลไหลเข้ามา อย่างที่สามพระองค์รู้จักประมาณในโภชนะเนี่ยนะรู้จักประมาณในการแสวงหารู้จักประมาณในการรับรู้จักประมาณในการบริโภคอันประกอบไปด้วยองค์8เป็นต้น พระองค์มีชาคริยานุโยค มีความประพฤติในการตื่นตัว แล้วก็จริงๆพระองค์ก็เป็นคนที่ตื่นมากด้วยแต่ก็ไม่ใช่ตื่นแต่ร่างกาย จิตใจของพระองค์ก็ตื่นจากบาปธรรมตื่นจากนิวรณ์เพราะไม่มีกิเลสนิทรานหลับอยู่เลยว่างั้นมันไม่ได้หลับไหลด้วยอำนาจบาปและอกุศลธรรมทั้งหลายพระองค์จึงเป็นผู้ที่มีความตื่นตัวอยู่ตลอดในอิริยาบถทั้งสี่ พระองค์มีสัทธรรมอีก7ประการคือมีศรัทธา บริบูรณ์ด้วยศรัทธาบริบูรณ์ด้วยหิริบริบูรณ์ด้วยโอตตัปปะพาหุสัจจะ เป็นผู้ปรารภความเพียรและเป็นผู้มีสติตั้งมั่น ความเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยปัญญา ธรรมะ7ประการนี้เรียกว่าสัทธรรม7เนี่ยนะสัทธรรม7ก็คือศรัทธาหิริโอตตัปปะพาหุสัจจะวิริยะสติและปัญญา จริงก็ถ้าสังเกตดูให้ดีก็คืออินทรีย์5บวกหิริโอตตัปปะนั่นแหละส่วนสมาธินทรีย์ก็คืออะไรก็คือรูปฌานทั้งหลายรูปาวจรฌาน4ก็คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและจตุตถฌานรวมทั้งหมดเรียกว่า จรณธรรม15ธรรมทั้ง15อย่างเหล่านี้นี่แหละที่เป็นเหตุให้พระอริยสาวก ประพฤติไปสู่อมตะนิพพานนะไปสู่ทิศอันไม่ตายคือพระนิพพานมันธรรมะ15ข้อเหล่านี้ถือว่าเป็นข้อปฏิบัติที่นำบุคคลผู้ปฏิบัติตามไปสู่อมตะนิพพาน เพราะทั้ง15ข้อเหล่านี้เนี่ยนะศีล อินทรีย์สังวรโภชเนมตัญญุตา3ข้อนั้นก็คืออธิศีลสิกขา ชาคริยานุโยคก็เป็น ข้อปฏิบัติที่เกื้อกูลทั้งสิกขา3ศรัทธาหิริโอตปะก็เป็นอธิศีลสิกขาแม้แต่พหูสัจจะด้วย วิริยะสติ แล้วก็ฌานสี่นั้นก็เป็นอธิจิตตสิกขาปัญญาก็คืออธิปัญญาสิกขาพันก็จรณะ15ก็คือสิกขา3ถ้าย่อออกมาหรืออีกในหนึ่งก็คืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์8นั่นแหละพันผู้ใดประพฤติในธรรมะ15หัวข้อเหล่านี้ย่อมไปสู่อมตะทิศ ทิศอันไม่ตายนะเรียกว่ามีอมตะเป็นที่สุดอย่างลงสู่อมตะเพราะว่าจรณะ15ก็คือสมถะและวิปัสสนาก็คือคุณเครื่องดำเนินไปสู่พระนิพพานอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ใน เสขปฏิปทาสูตรเนี่ยนะที่พระองค์ใช้ให้พระอานนท์แสดงว่า ดูก่อนมหานามะเนี่ยนะอริยสาวกในศาสนานี้เป็นผู้มีศีล อินทรีย์สังวรโภชเนมตัญญุตาชาคริยานุโยคเป็นต้นเนี่ยนะที่ในเสขปฏิปทาสูตรมัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาส วิชาด้วยจรณะด้วยทั้งวิชาและจรณะชื่อว่าวิชาจรณะวิชาและจรณะของผู้ใดพรั่งพร้อมพร้อมแล้วบริบูรณ์แล้วผู้นั้นชื่อว่าผู้มีวิชาและจรณะถึงพร้อม ผู้ที่มีวิชาและจรณะถึงพร้อมคือใคร พระพุทธเจ้าใช่ไหมพระพุทธเจ้าผู้ถึงพร้อมผู้พรั่งพร้อมผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยวิชาและจรณะทั้งหลายชื่อว่าผู้มีวิชาและจรณะอันถึงพร้อมแล้ว พระองค์ผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะพันถ้าจะกล่าวในแง่ในด้านความรู้พระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยความรู้ถ้าจะกล่าวในด้านความประพฤติพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยความประพฤติในหมู่มนุษย์เนี่ยนะชนเหล่าใดผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะชนเหล่านั้นประเสริฐที่สุด ผู้ที่ประเสริฐที่สุดคือผู้ที่สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะถ้ามีแต่วิชาขาดจรณะก็ไม่งามถ้าหากว่า มีแต่จรณะขาดปัญญาก็ไปไม่รอดเนี่ยนะพันวิชาและจรณะเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้เพียบพร้อมสมบูรณ์ปฏิบัติอยู่ในข้อปฏิบัตินำไปสู่อมตะนิพพานซึ่งวิชาและจรณะเหล่านี้มีอยู่ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราสวดสรรเสริญยกย่องกันเสมอว่าวิชาจรณะสัมปันโนเนี่ยนะในอิติปิโสนะวิชาจรณะสัมปันโนผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะซึ่งตรงนี้จะไม่ขยายรายละเอียดของวิชาทั้งหมดแล้วก็จรณะทั้งหมดโดยพิสดารนะไม่งั้นก็พุทธวงศ์ไม่จบแน่ แต่ให้รู้เถอะว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิชา3วิชา8สมบูรณ์ด้วยจรณะทั้ง15เพราะฉะนั้นในด้านความรู้ความประพฤติของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องเลยเนี่ยนะ พระองค์นั้นชื่อว่าตาทิโนผู้คงที่พระองค์เนี่ยเป็นผู้คงที่ คำว่าคงที่ในที่นี้เนี่ยแปลว่าไม่มีใครทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยฟูลำพองด้วยมานะมาได้ ไม่มีสิ่งใดทำให้พระพุทธเจ้ามีจิตใจห่อเหี่ยวได้ นะพระองค์จึงเรียกว่าเป็นผู้ที่คงที่ เขาบอกว่าถ้าจะฟูโดยมากจะฟูด้วยโลภะถ้าจะห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวด้วยโทสะไม่มีผู้ใดทำให้พระพุทธเจ้าเกิดโลภะและโทสะได้จึงชื่อว่าเป็นผู้คงที่งั้นเอาอิทธารมไปล่อสิเอาอนิถารมไปยั่วยวนให้โกรธเนี่ยนะไปยุไปแย่ให้พระองค์เสียใจเป็นต้นเนี่ยไม่มี นั้นพระองค์จึงเป็นผู้คงที่ทั้งในอิทธารมและอนิถารมอธิบายว่าผู้มีอาการโดยไม่ผิดปกติในอิทธารมและอนิถารมพันอารมณ์ที่น่าปรารถนาหรือไม่น่าปรารถนาก็ตามสำหรับพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่มีอาการที่ผิดปกติถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเพราะพระองค์เป็นผู้มีอริยฤทธิ์ มีฤทธิ์ของพระอริยเจ้าฤทธิ์ของพระอริยเจ้ามีอะไรบ้างที่ทำให้เป็นผู้คงที่เนี่ยนะ คนถ้าไม่คงที่ก็เนื่องจากว่าเจออิทธารมก็ชอบเจออนิถารม ก็ชังหรือก็โกรธเนี่ยนะพระพุทธเจ้าไม่ชอบและไม่ชังเพราะอะไรเพราะอิทธารมคืออารมณ์ที่น่าปรารถนา พระองค์พิจารณาว่าปฏิกูลก็ได้ คือสามารถจะมองว่าสิ่งนั้นน่ารังเกียจน่าขยะแขยงขนาดไหนก็ได้ และสิ่งนั้นพิจารณาตามเป็นจริงด้วยนะไม่ใช่สร้างเรื่องขึ้นแต่พระองค์สามารถมองเห็นอย่างนั้นได้เช่นว่ารูปายตนะที่ว่าสวยสดงดงามเหล่านั้นพระองค์สามารถพิจารณาว่าปฏิกูลก็ได้ปฏิกูลโดยสีโดยกลิ่นโดยสันฐานโดยโอกาสและโดยปริเฉทจะด้านใดๆแง่มุมใดๆพระองค์ก็พิจารณาได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ พันอิทธารมทั้งหลายพระองค์จะพิจารณาโดยความเป็นธาตุก็ได้พิจารณาโดยอสุภะก็ได้พิจารณาโดยอนิจจานุปัสสนาเป็นต้นก็ได้สรุปว่าอารมณ์เหล่าใดบ้างที่พระองค์เจริญสมถะและวิปัสสนาไม่ได้ทุกอารมณ์พระองค์เจริญสมถะและวิปัสสนาได้เนี่ยนะเพราะสมถะและวิปัสสนาที่พระองค์ได้เจริญได้ในทุกอารมณ์นี่แหละทำให้พระองค์ถึงความเป็นผู้คงที่คนที่ไม่คงที่ก็คืออะไรคนที่ไม่สามารถเจริญสมถะและวิปัสสนาในอารมณ์ทั้งหลายได้พระองค์นั้นเป็นผู้ที่เจริญทั้งสมถะและวิปัสสนาทั้งในอารมณ์ที่น่าปรารถนาและอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา ไม่มีอารมณ์เหล่าใดที่จะยังใจของพระองค์ให้ผิดปกติเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นจะบอกว่าน่ารังเกียจเลวร้ายเลวทรามขนาดไหนที่คนเรียกว่าใครที่น่ารังเกียจขยะแขยงขนาดไหนพระองค์เจริญเมตตากับเขาได้ เขาจะเหี้ยมโหดโหดร้ายขนาดไหนเพชฌฆาตมือเปื้อนเลือดขนาดไหนเรียกว่าเอานิ้วมือมาแขวนคอพระองค์ก็มีเมตตาดุจบุตรสุดที่รักเนี่ยนะพระองค์ก็มีเมตตานั้นเรียกว่า มองสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาว่า ไม่ปฏิกูลด้วยอำนาจของเมตตาก็ได้หรือพระองค์จะพิจารณา อารมณ์เหล่านั้นโดยธาตุก็ได้เนี่ยนะโดยปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุสรุปว่าสามารถดำรงอยู่ในสมถะและวิปัสสนาในทุกอารมณ์ไม่ว่าอารมณ์เหล่านั้นจะน่าปรารถนาหรือไม่น่าปรารถนาอารมณ์เหล่านั้นที่คนจะเรียกว่าดีหรือเลวร้ายขนาดไหนพระองค์ก็ยังใจของพระองค์ให้ดำรงอยู่ด้วยสมถะและวิปัสสนาหรือสามารถพิจารณาทุกอารมณ์แล้วเข้าพระสมาบัติได้พระองค์จึงเป็นเรียกว่าเป็นผู้คงที่